ยอฉันยอนมอยู่ แต่ไม่รู้ว่านมอยู่หนใด นมจะมาเมื่อไหร่ นมจะมาเมื่อไหร่ นัดกันไว้ทำไมไม่มา โอ้นมจ้าอย่าช้ารีบหน่อย รีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อย เร่งหน่อยเร่งหน่อย
นี่คือเรื่องราวของคลิปนี้ครับ เด็กกำลังรอกินนม ช่วงนี้เด็กกินนมวันละสามเวลาครับ เช้ากลางวันเย็น ซึ่งแต่ละช่วงเวลาเนี่ยต้องตรงกันเป๊ะ เธอหิวเหมือนเธอตั้งนาฬิกาปลุกบอกตัวเองไว้เลยครับ ซึ่งแต่เดิมที่กระบอกคู่เธอก็เป็นแบบนี้แหละครับ เพียงแต่ว่าวิธีกดดันมันแตกต่างกัน ในอดีตนั้นเราทุกคนเคยเห็นแล้วก็รู้กันอยู่ว่าขู่ยังกับหมา แต่ว่าเธอเนี่ยคือช้างปัจจุบันเนี่ยเธอเริ่มโตขึ้น พฤติกรรมที่เห็นก็คือนิ่งขึ้นมากและก็มากจริงๆ ได้ยินแค่เสียงบ่นในลำคอ ซึ่งถ้าเธอพูดได้เธอก็จะบอกว่าเร่งหน่อย รีบหน่อย หนูหิว ประมาณนี้แหละครับรอบที่กำลังเห็นอยู่เนี่ยเป็นรอบบ่ายนะครับหลังจากที่เธอเนี่ยน่าจะเล่นแล้วก็ใช้พลังงานไปเยอะมากพอสมควร พลังงานในร่างกายเนี่ยใกล้จะหมดเต็มที่แล้วล่ะครับ ถึงได้ส่งสายตาแบบนั้น สายตาเนี่ยห้อยเชียวครับ ทั้งง่วงทั้งหิว น่าเอ็นดูจริงๆ แต่ว่าพี่ควานก็ผสมนมแบบว่าชิลมากเลยครับ ค่อยๆตัก ค่อยๆชงอย่างใจเย็นเหมือนน้ำแข็ง ต่างกับพ่อต้าในอดีตที่มือไม้สั่นไปหมด เพราะเสียงขู่ของเธอ
พี่แอด ส้มจุกจะเป็นสาวแล้วนะ จะให้ใช้นิสัยแบบเด็กๆเหมือนในอดีตที่อยู่กับพ่อต้าไม่ได้หรอกนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาไปพูดได้ค่ะว่าเป็นเด็กไม่รู้จักความ ไม่รู้จักโต ทุกคนรู้ว่าส้มจุกนี่เก่ง เพราะฉะนั้นส้มจุกกำลังจะเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทุกคนรู้และสัมผัสได้ค่ะพี่แอดว่าส้มจุกเนี่ยเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายต่อไปคงจะมีคนอยากเลี้ยงส้มจุกเยอะขึ้นมากแน่ๆเลยค่ะ ถ้าส้มจุกเก่งแบบนี้ พี่แอดว่าไหมอะคะ
ใช่ครับ ถ้าส้มจุกเก่งแบบนี้รับรองเลยค่ะว่าจะมีคนมาแย่งดูแลส้มจุกแน่นอนเลยค่ะ
งั้นจุกดื้อดีกว่านะคะพี่แอดจะได้เลี้ยงยากๆค่ะ เขาจะได้ไม่ต้องแย่งส้มจุกกัน ส้มจุกแล้วก็สงสารคนที่ไม่ได้เลี้ยงส้มจุกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นดื้อตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าค่ะ เขาจะได้ไม่ต้องเสียดายกัน และก็ไม่ต้องแย่งส้มจุกด้วยค่ะ
เป็นแบบนี้ดีแล้วลูก
อ้าว เราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราสิคะพี่แอด
เธอไม่ต้องคิดเยอะหรอกนะจุก เป็นแบบที่ส้มจุกเป็นน่ะดีมากแล้วล่ะ อย่าเปลี่ยนแปลงบ่อย ทุกคนที่ดูแลหนูตั้งรับไม่ทันค่ะ
โอเคค่ะพี่แอด ว่าไงก็ว่าตามกันค่ะ
สำหรับสูตรนมของส้มจุกก็จะเป็นสูตรนมสูตรเดิมๆตั้งแต่ในอดีตนั่นแหละครับ มีนมผง มีอาหารเม็ดที่ปั่นไว้แล้ว คนด้วยน้ำร้อนละลายให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็จะมีแคลเซียมทุบให้ละเอียดนำไปละลายน้ำใส่ลงไปในนมผงด้วย หลังจากนั้นก็นำไปให้ส้มจุกมีนาดูดกินเลยครับ ส้มจุกเขาชอบมาก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบแล้วครับ พร้อมให้ส้มจุกกินแล้ว ดูสิครับ รออย่างใจจดใจจ่อ และก็แสดงท่าทีขอบคุณทันทีที่ยื่นนมให้เขากิน แล้วนมก็ถูกดูดหมดทันทีอย่างรวดเร็วมากเลยครับ
เซ็งเป็ด ทำไมหมดเร็วจัง กำลังอร่อยพอดีเลยค่ะ เฮ้อ ต้องรอตอนค่ำอีกแล้วถึงจะได้กินใหม่ รู้งี้ฝึกชงเองตั้งแต่กระบอกคู่ดีกว่าค่ะ จะได้ชงเองทั้งวันไม่ต้องพึ่งใคร เฮ้อ รู้งี้บอกพ่อต้าฝึกให้ก็ดี ตอนนั้นดันขี้เกียจ ตอนนี้ก็เลยยังทำไม่เป็น เด็กๆจ๋าอย่าลอกเลียนแบบส้มจุกนะคะ ถ้าอยากเก่งให้ฝึกเองเลยค่ะ โตขึ้นก็จะเก่งและก็ไม่ต้องมาเสียเวลาฝึกใหม่ตอนนี้ค่ะ
ขอบคุณลุงควานพี่ควานประจำศูนย์คชบาลทุกท่านที่ดูแลน้องอย่างดี ขอบคุณคลิปน่ารักรายวันที่ถ่ายมาฝากให้สมาชิกได้ดูกัน ขอบคุณครับ